เอาละครับนกป่าเข้าอีกสองแล้วครับผมเดินไปแล้วครับเดินไปแล้ว กระโดดขึ้นหัวเสา นั่นไง ขึ้นหัวเสาจนได้ เอาลงลงลงบินลง กระโดดขึ้นไป อ่า ลงมาทางนี้ คุยได้ยินเสียงก่อน เนี่ย ลีลาจริง เงา คู่ดิที่ได้ยินเสียง เรียงหมายนี้นะครับผม เอาเจ้าสองใส่ต้นนี้นะครับผม มีนกเสียงเล็กโกดๆครับผม อยู่ตรงด้านหลังต้นกล้วยครับผม อยู่บนหลังคาครับผม ทีแรกบินมาแล้วครับผม แล้วก็เดินไต่เดินไต่ แต่มีรถเอ่อขนยางมาต่อยครับผม คันใหญ่ๆวิ่งผ่านไปสองคันครับผมเลยบินออก แล้วก็มีตัวใหม่เนี่ยเข้ามาครับผม นี่ครับบริเวณโดยรอบครับผมนู่นครับ เป็นลานกว้างเลยครับผม ด้านนี้ก็เป็นป่าครับผม ป่าใหญ่มากครับผม โอ้โห ป่า ป่าลึกป่าใหญ่ ได้ยินเสียงนกไล่บินไล่ตีไล่คูกันอยู่ข้างในอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับผม แต้มที่สิบสี่ของเจ้าสองครับผม นี่ครับผม มีเสียนเสียนสอนะครับผม เสียนสอ สองด้านครับผม เสียนสอ แต่ไม่รู้ว่าจะใช่ตัวเสียงเล็กกดโกดหรือเปล่านะครับผมตัวนี้ มีตัวเสียงเล็กคูเสียงโกด โอ้ แจ่มเลยครับตัวนั้นครับผม แต่เสียดายรถมาครับ ก็เลยบินออก ไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้มาก็ ไม่คูตีพะเนียดตีนกต่ออย่างเดียวเลย เสียดายไม่ได้ยินครับ เฮ้ย เดี๋ยวดูมีอะไรดีหรือเปล่า โอ้ ตะเกียบตูดห่างแต่แข็งครับผม ห่าง ห่างเยอะเลยแต่แข็ง ดูดูครับผม ถ้าได้ยินเสียงนี่จะดีมากกว่านี้ครับผม นก ตีตะไลบินล่อนไปล่อนมาครับ เข้าสอง มีสองตัวสามตัวแล้วก็ไล่ตีไล่คูกัน แล้วมีตัวนี้ครับขึ้นไปหาเจ้าสอง แล้วก็ ดูแล้วไม่น่าพลาดครับ ตีตีพะเนียดตีนอกต่อแบบนี้ แต่อยากอยากให้ครูได้ยินเสียงมากกว่าว่ามันจะใช่ตัวที่ตัวหมายที่ที่อยากได้หรือเปล่า แต่ก็ยังดีก็มีเส้นสอมีอะไร สนับปีกหมึกหมึกเข้มมากนะครับผมเนี่ย ดำปึ๊ดเลย มีเสี้ยนสอ โอเคครับผมถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ยังไง คลิปนี้ ผมกับเจ้าสองต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ